มัน2 เดือนค่ะพี่น้อง
นี่จังแม่นตะเมีย
มันสำปะหลัง 2เดือนเนาะ
นี่จังแม่นตะเมีย ที่บ้านเฮามันเป็นทั่ว
แล้วแต่ผู้ใดจะปลูกหยังเนาะค่ะเนี่ยสองข้างทางคือเป็นยางเหมือนเนาะค่ะยาง แต่ของหนูนี่ เป็นมันสำปะหลังไหมค่ะพี่น้องค่ะปลูกมันสำปะหลังเนาะค่ะ ไปได้ค่ะพี่น้องที่ค่ะ เขามารับชมเนาะค่ะที่เขามา รับชมให้กำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณมากมายพี่น้องไป ให้เมืองไทยมันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทางไปให้มันยังได้อยากให้พี่น้องได้เห็นสองข้างทางเนาะค่ะ เป็นทางกับพี่น้องไป ให้เมืองไทยมันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทางไปให้มันยังได้อยากให้พี่น้องได้เห็นสองข้างทางเนาะค่ะ เป็นทางกับมันธรรมชาติเลยเด้ค่ะพี่น้อง ปีนี้ เบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะไร่มันของหนูนีพากินพาเที่ยวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะฟังทางนี้ก็เริ่มปลูกยางเนาะค่ะ วิวงามงามเลยค่ะ เขามาในไร่ในสวน เที่ยวเนาะค่ะ เขามาเมืองมันเนาะค่ะ เขามาเมืองมันจ้ะ ขอบคุณหลายๆสวนปาล์มเนาะค่ะเนาะ ทางไป ไร่มันของหนูนีค่ะ นี่ค่ะฟังทางนี้ก็เริ่มปลูกยางเนาะค่ะ วิวงามงามเลยค่ะ เขามาในไร่ในสวน สวนปาล์มเนาะค่ะเนาะ ทางไป ไร่มันของหนูนีพากินพาเที่ยว อันนี้ก็เป็นสวนยางพาราค่ะพี่น้องสวนยางเนาะ สวนยางบ่ใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกปีใส่อยู่ก็เลยว่าปีนี้ลองบ่ใส่ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะนี่ เป็นมันสำปะหลังไหมค่ะพี่น้องค่ะปลูกมันสำปะหลังเนาะค่ะ นี่ก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อันนี้คือโล่งๆนี่คือ ไร่มันของหนูนี่หมดเลยเด้อค่ะนี่ เด้อค่ะ ใกล้ฮอด ไร่มันของหนูนี่แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องไป ให้เมืองไทยมันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทางไปให้มันยังได้อยากให้พี่น้องได้เห็นสองข้างทางเนาะค่ะ เป็นทางกับเพิ่นก็ปลูกยางพาราหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ หนูนี่ก็คิดอยากปลูกอยู่ค่ะแต่ว่า เป็นสวนปาล์ม ร่มรื่นเย็นเย็นเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ได้พา มัน 2 เดือนค่ะพี่น้อง
นี่จั่งแม่นตาเมีย
มันสำปะหลัง 2เดือนเนาะ
นี่จั่งแม่นตาเมีย ที่บ้านเฮามันเป็นทั่ว
มัน 2 เดือนค่ะพี่น้อง
นี่จั่งแม่นตาเมีย
มันสำปะหลัง 2เดือนเนาะ
นี่จั่งแม่นตาเมีย ที่บ้านเฮามันเป็นทั่ว
ฮอดแล้วค่ะพี่น้องฮอดไฮ่มันไร่มัน ไร่มันหรือไฮ่มันเนาะค่ะ ไร่มันของโนนี่พากินพาเที่ยวมันธรรมชาติเลยเด้ค่ะพี่น้อง ปีนี้บ่ เป็นสวนปาล์ม ร่มรื่นเย็นเย็นเด้ค่ะพี่น้อง นี่เป็นมันสำปะหลังนะคะพี่น้องค่ะปลูกมันสำปะหลังเนาะค่ะ เบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ไร่มันของนุนีพากินพาเที่ยวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฮอดแล้วค่ะพี่น้องฮอดไฮ่มันไร่มัน ไร่มันหรือไฮ่มันเนาะค่ะ ไร่มันของโนนี่พากินพาเที่ยวเพิ่นก็ปลูกยางพาราหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ โนนี่ก็คิดอยากปลูกอยู่ค่ะแต่ว่าเที่ยวเนาะค่ะ เข้ามาเมืองมันเนาะค่ะ เข้ามาเมืองมันจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆเพิ่นก็ปลูกยางพาราหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ โนนี่ก็คิดอยากปลูกอยู่ค่ะแต่ว่าเที่ยวเนาะค่ะ เข้ามาเมืองมันเนาะค่ะ เข้ามาเมืองมันจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆ แล้วแต่ผู้ใดจะปลูกหยังเนาะค่ะ เนี่ยสองข้างทางคือเป็นยางหมดเนาะค่ะ ยาง แต่ของโนนี่เป็นมันสำปะหลังนะคะพี่น้องค่ะปลูกมันสำปะหลังเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เมืองกันส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะโนนี่ก็พาไปไร่ไปสวนไปไร่ไปสวนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มันธรรมชาติเลยเด้ค่ะพี่น้อง ปีนี้บ่เกตเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สองข้างทางนี่เป็นสวนปาล์มเนาะค่ะเนาะ เป็นสวนปาล์มพี่น้องสังเกตเบิ่งถนนโลดเด้อค่ะ เป็นสวนปาล์ม ร่มรื่นเย็นเย็นเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะฝั่งทางนี้ก็เริ่มปลูกยางเนาะค่ะ วิวงามงามเลยค่ะ เข้ามาในไร่ในสวน เพิ่นก็ปลูกยางพาราหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ หนูนี่ก็คิดอยากปลูกอยู่ค่ะ แต่ว่าเกษตรเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็น อันนี้สองข้างทางนี่เป็นสวนปาล์มเนาะค่ะเนาะ เป็นสวนปาล์ม พี่น้องสังเกตเบิ่งถนนโลดเด้อค่ะ เด้อค่ะ พี่น้องที่ค่ะ เข้ามารับชมเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณมากมาย สองข้างทางคือเป็นสวนยาง อยู่นี่เพิ่นก็ปลูกยางพารา ปลูกอ้อย ข้าวโพด ปลูกมันสำปะหลังเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ผู้ใดจะปลูกหยังเนาะค่ะ เนี่ย สองข้างทางคือเป็นยางหมดเนาะค่ะ ยาง แต่ของหนูนี่ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อันนี้คือโล่งๆนี่คือไร่มันของหนูนี่หมดเลยเด้อค่ะ นี่ เด้อค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็เริ่มปลูกยางเนาะค่ะ วิวงามงามเลยค่ะ เข้ามาในไร่ในสวน มัน 2 เดือนค่ะพี่น้อง มันสำปะหลัง 2 เดือนเนาะ
ที่บ้านเฮามันเป็นทั่ว
บ่ใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกปีใส่อยู่ ก็เลยว่าปีนี้ลองบ่ใส่ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ปลูกยางพาราหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ หนูนี่ก็คิดอยากปลูกอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ปลูกยางพาราหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ หนูนี่ก็คิดอยากปลูกอยู่ค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ก็เมือกันส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ หนูนี่ก็พาไปไฮ่ไปสวนไปไร่ไปสวนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวนปาล์ม ร่มรื่นเย็นเย็นเด้อค่ะพี่น้อง สองข้างทางคือเป็นสวนยาง อยู่นี่เพิ่นก็ปลูกยางพารา ปลูกอ้อย ข้าวโพด ปลูกมันสำปะหลังเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ผู้ใดจะปลูกหยังเนาะค่ะ เนี่ย สองข้างทางคือเป็นยางหมดเนาะค่ะ ยาง แต่ของหนูสองข้างทางคือเป็นสวนยาง อยู่นี่เพิ่นก็ปลูกยางพารา ปลูกอ้อย ข้าวโพด ปลูกมันสำปะหลังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนยางพาราค่ะพี่น้อง สวนยางเนาะ สวนยาง มัน 2 เดือนค่ะพี่น้อง มันสำปะหลัง 2 เดือนเนาะ
ที่บ้านเฮามันเป็นทั่ว
เพิ่นก็ปลูกยางพาราหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ หนูนี่ก็คิดอยากปลูกอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ปลูกยางพาราหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ หนูนี่ก็คิดอยากปลูกอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นสวนปาล์ม ร่มรื่นเย็นเย็นเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เมือกันส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ หนูนี่ก็พาไปไฮ่ไปสวนไปไร่ไปสวนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เด้อค่ะ พี่น้องที่ค่ะ เข้ามารับชมเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณมากมาย เกตเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้สองข้างทางเป็นสวนปาล์มเนาะค่ะเนาะ เป็นสวนปาล์ม พี่น้องสังเกตเบิ่งถนนโลดเด้อ บ่ใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกปีใส่อยู่ ก็เลยว่าปีนี้ลองบ่ใส่ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ ที่รับชมให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ผู้ใดจะปลูกหยังเนาะค่ะ เนี่ย สองข้างทางคือเป็นยางหมดเนาะค่ะ ยาง แต่ของหนูสวนปาล์มเนาะค่ะเนาะ ทางไป